ข้างโอเคไปดูที่สไลด์ค่ะว่าวันนี้เราอยู่ในเรื่องของอะไรนะคะ อ้าวอยู่ในเรื่องของอะไรเอ่ย My house my ฉัน my คือของฉัน my house บ้านของฉันอันนี้เป็นตัวอย่างบ้านเราจะเล็กหรือบ้านเราจะใหญ่ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไมคะให้เรามีความสุขในบ้านของเราก็ได้อ้าวเราเรายังมาดูตัวอย่างงานของเพื่อนเมื่อวานนี้ นะคะที่เพื่อนทำงานคุณครูให้ไปรูปไปวาดรูปบ้านของฉันมาใช่ไหมคะเอาดูงานของเพื่อนก่อนค่ะ อ่าอันนี้เพื่อนเขาทำงานมาของใครเอ่ย ละพีพรละพีพรเขียนมาว่ายังไงใครอ่านได้ This is อะไร This is my house This is my house My house is big หรือ small Small เขียนมาว่า my house is small เห็นไหมคะวาดภาพมาก็สวยเขียนตัวหนังสือก็ทำไมแล้วคะ สวยงามมากเลยเอ้าดูอีกคนค่ะลูก อ่ะดูคนนี้ได้ว่าอันนี้ของสิรินันท์อ่าอันนี้สิรินันท์ อ่าเห็นไหมคะสิรินันท์ก็เขียนมาว่า this is my house my house is small บ้านของฉันเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆนะแต่ฉันก็มีทำไมคะมีความสุขในบ้านใช่ไหมคะโอเคอันนี้ก็เขียนได้สวยงามเลยเอามาดูเพื่อนอีกคนหนึ่ง อันนี้ของพัทราพรอ่า อ่าพัทราพรก็วาดภาพมาสวยมากเลยแต่ว่าพัทราพรยังเขียนตัวหนังสือยังไม่สวยงามอ้าวมาดูตัวหนังสือนิดนึงก่อนโดยเฉพาะเห็นไหมคะเวลาเราเขียนเราจะต้องทำไมคะลูก บรรจงนิดนึงอย่ารีบเขียนนะอย่ารีบเขียนอ้าวดูตัวตัวแรกเลยตัวนี้ตัว S เห็นไหมคะหนูไม่ต้องตวัดมันแรงค่ะ อ่าเห็นไหมคุณครูแก้ให้นิดนึงก็ทำไมแล้วคะลูก สวยแล้วอ่านะคะต่อไปตัว M เห็นไหมตัว M ตรงนี้ค่ะส่วนของตรงนี้หนูต้องลากให้เท่ากันดูนะคะของหนูมาตรงนี้สูงแล้ว พอมาตัวต่อไปตัวต่อมันอะ หนูทำไมคะลูก เตี้ยเอาให้มันเท่ากันนิดนึงลูกอ้าวเห็นไหมคะครูต่อให้เท่ากันแล้วต่อไปตัว Y เรามาช่วยกันดูเลยนะลูกนะใครที่เขียนไม่ได้จะได้ได้ตัว Y เห็นไหมมันก็ไม่เท่ากับตัว M เราต้องให้มันเท่ากันค่ะลูกเราลากตรงลงมาเลยลากเฉียงลงมาแบบนี้ตัว Y แล้วเราก็ลากข้างบนลงมาหางไปอยู่อีกบรรทัดหนึ่งเห็นไหมคะ อ่า แล้วตัว H นี่ก็ต้องหางยาวนิดนึง เห็นไหมลูก อ่าตัว O ใช้ได้ ตัว U ตัว U ก็เกินไปนิดนึง เห็นไหมคะ โดยเฉพาะตัว S โค้งมันเท่าๆกันลูก โค้งบนกับโค้งล่างนะคะ โค้งบนกับโค้งล่างให้มันพอดีกัน อย่าไปโค้งบนมาก โค้งล่างนิดเดียวไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วตัว E เราลากเฉียงไปตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ จบประโยคใส่จุด full stop ถูกต้องค่ะ ต่อไปดูคำว่า my my ตัว M เราบอกแล้วว่าเราพิมพ์ใหญ่เราก็ให้มันสูงขึ้นไปนิดนึงนะคะ สูงไปนิดนึง ตัว Y เหมือนกันค่ะ หางมันจะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ อ่า ตัวอื่นโอเคนะคะ อ่าคุณดูนะ คือถ้าเราทำบรรจงนิดนึงเนี่ย ตัวมันจะเท่ากันลูก เราไม่ต้องรีบเขียนนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ตัว S เราตวัดให้มันเท่ากัน เราโค้งให้มันเท่ากัน อ่า มาดูตัวนี้ค่ะ ตัว B ลากหางไปข้างบน อ่า อ้วนนิดนึง ตัว I มาดูตัว G ตัว G ก็ต้องหางอยู่ข้างบน เห็นไหมคะ เพื่อนเอาหางไว้บนบรรทัดไม่ได้ ตัว G ต้องหางอยู่ข้างล่างนะ อ่า ลากลงมา เห็นไหมคะ ตัว G หางอย่างนี้นะคะ หวังว่าทำไมคะ ต่อไปต้องทำไมคะ เขียนให้ดีทุกๆคนเลย ใครที่ตัว G ไปอยู่ข้างบนน่ะ แก้ตัว G หางอยู่ข้างล่าง จบประโยคอย่าลืมใส่จุด full stop ด้วย อ่า อันนี้เขาบอกว่า this is my house my house is big โอเค อ้าว ปรบมือให้กับเพื่อนที่มานำเสนอผลงานให้เราดูด้วยนะคะ โดยเฉพาะใครเอ่ย พัทราพร อ่า พัทราพรเขาบอกว่าคุณครูไม่เป็นไรค่ะ แก้ให้หนูได้เลยนะคะ คุณครูก็เอาของเพื่อนมาเป็นตัวอย่าง เพื่อว่าคนต่อไปจะได้ทำไมคะ เขียนได้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ โอเค กลับไปดูที่สไลด์ต่อค่ะ อ่า What day What day is today วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย Thursday Thursday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัว A ไหม ตัวอะไรเอ่ย ตัว T อ่า ขึ้นต้นด้วยตัว T Today is Thursday เอาละค่ะ ลองดูซิว่าหน้า หน้าอันนี้ค่ะ หน้าสไลด์ของคุณครูเนี่ย มีตัวอะไรที่มากที่สุด ตัวอักษรใดที่มีมากที่สุดในสไลด์หน้านี้ ลองดูสิใครตอบได้วันนี้มีตัวอะไรที่มีตัวมากที่สุดในสไลด์หน้านี้ หาสิ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้บอกว่ามีตัว A กับตัว Y วันนี้ยังคงมีตัว A กับตัว Y อยู่อีกหรือเปล่า อ่าตัวไหนมีมากที่สุด ใครว่าเป็นตัว A อ่าถ้าเป็นตัว A เราลองมานับตัว A กันก่อนค่ะตัว A ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมอ้าวนับค่ะ one อ่ามีไฟมีเท่าไหร่คะห้าตัวใครว่าตัวอื่นอีก อ้าวตัว Y อ้าวตัว Y one อ้าว วันนี้ตัว Y มีกี่ตัว สี่ตัวอ้าวสี่ตัว ตัวอะไรคะเพื่อนบอกว่าตัว S อ้าวตัว S ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมคะลูกไม่ใช่ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวอะไร D ตัวนี้ตัวอะไร I ตัวนี้ล่ะคะ อ้าว S ตัวที่ one two three มีเท่าไหร่เอ่ย สามอ้าวดูตัว T มั่ง ตัวนี้ใช่ตัว T ไหม ใช่ไหม ใช่อ้าว one two three four อ้าวตกลงแล้วตัวอะไรยังมีมากที่สุด ตัวอะไรตัว A ใครยังไม่รู้จักตัว A กฤษดา รู้จักตัว A หรือยัง รู้จักหรือยัง ยังขึ้นป สอง แล้วยังไม่รู้จักตัว A เนี่ยไม่ได้เลยนะคะแล้วเวลาคุณครูทวนแล้วหนูก็ไม่เอาอีกแล้วมันจะได้ไหมคะลูก ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวถึงไปจบป หก ก็ยังไม่รู้จักตัว A อีกแย่ไหม แย่เลยแล้วอ่านได้ไหมก็อ่านไม่ได้ตัวอักษรไม่รู้จักก็อ่านไม่ได้เวลาครูทวนให้ก็ไม่ฟังใช่ไหมกฤษดา ใช่ไม่ได้เลยนะคะต้องดูทำไมคุณครูถึงถามทุกวันคุณครูจะให้หนูจำตัวอักษรให้ได้ นะคะ โอเคต่อไปค่ะ Let Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงกันเถอะไปกับเพลงนี้ค่ะลูก Big and Small
เพลง Big and Small
อ่า
Chickens, why are they so small?
ออกเสียงด้วย
Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me?
One more time อีกรอบหนึ่งออกเสียงด้วย อ้าว มีคนจะแจกสตางค์เพื่อนแล้วค่ะ
เพลง Big and Small
Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me?
โอเค อ่า เมื่อวานเราเรียนคำศัพท์ เมื่อวานเราเรียนศัพท์ก็คือ big กับ small นะ big กับ small big small เล็กนิดเดียวนะคะ
Big,
ไม่ใช่ small พูดแล้วไม่ให้มีอะไรโดนลิ้นเราเลย small small อ่า ลิ้นเราจะไม่โดนส่วนไหนของในปากเราเลย เอาใหม่ค่ะลูก small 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 อ่า นะคะ ไม่ small ถ้ามอเดี๋ยวเป็นอะไร เป็น เป็นวัวใช่ไหมคะ เป็นมอ เป็นมอ เอาใหม่ค่ะ small small big อ่ายืนขึ้นอีกทีค่ะ อ่าทำให้ถูก ออกเสียงให้ถูก นะคะ big big ต้องใหญ่ไปเรื่อยๆนะ ถ้า big แล้วแค่นี้พอ big อีกคำต้องใหญ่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 เหมือนอึ่งอ่างเลย พอง พองแล้วก็ให้ท้องแตกโป๊ะอ่าได้ไหมได้ เอาใหม่ค่ะ big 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 เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเมื่อยแขนไหมไม่เมื่อยอ่ะทำไมเมื่อยเอาใหม่ค่ะ small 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 มันต้องน้อยไปเรื่อยนะ small บางคนนั่งทำอะไรเอ่ย ใครจีบอะไรอยู่ทำมือก่อน small ออกเสียงด้วย small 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 ใช่เลยนั่นน่ะ มือใหญ่ๆนั่นมันใช่ small ไหมอ่าเอาใหม่ค่ะ big big โอเค sit down please อ่าดูที่สไลด์ต่อเลยค่ะลูก Look and say อ่าดูแล้วก็พูด เรามาดูเมื่อวานเลยคุณครูให้จดคำศัพท์ไป vocabulary คำศัพท์คำแรก พร้อมกันค่ะ House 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 คืออะไรคะ ต่อไปค่ะ big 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 คืออะไร ต่อไปค่ะ small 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 คืออะไรเอ่ย อ่า คุณครูพูดภาษาไทย เด็กๆเก่งแล้ว เด็กๆพูดภาษาอังกฤษนะคะ ไปทางด้วย บ้าน บ้าน House บ้าน บ้าน ใหญ่ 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 เล็ก เล็ก ใหญ่ ใหญ่ บ้าน บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ อ่ะเอาบ้านก่อน เอาบ้าน ถ้าบ้านฉันใหญ่ My house is big บ้านฉันหลังเล็ก My house is small โอเค อ่า ทวนต่อเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าตั้งใจดีเล่นเกมนะ ถ้าไม่ตั้งใจอดค่ะ อ่า พูดประโยคนี้พร้อมกันค่ะ This is my house ต่อไปค่ะ ประโยคเดิมนั่นแหละเปลี่ยนบ้านเท่านั้นเองลูก ต่อไปค่ะ